มาที่เรื่องของการเกษตรกันบ้างค่ะในช่วงเกษตรทำเงินไปดูเกษตรกรหนุ่มในอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหันมาสานต่ออาชีพปลูกผักพื้นบ้านอย่างดอกขจร ซึ่งที่บ้านทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สานต่อเนี่ยก็เพราะมองว่านี่เป็นพืชที่ยังทำเงินได้อย่างดี
ครับ
เนื้อที่หนึ่งไร่มีเงินหมุนเวียนเข้ามาวันละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทนะคะและปัจจุบันปลูกแล้วถึง ห้า ไร่ค่ะติดตามพร้อมกันกับคุณยานตาทีพรเลิศค่ะ
ผักพื้นบ้านอย่างดอกขจรนะคะ ถือว่ามีคนหาซื้อไปรับประทานกันอยู่มากค่ะ ในเนื้อที่หนึ่งไร่แบบนี้นะคะ สามารถตัดดอกเก็บขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน บาทค่ะ ซึ่งการปลูกและดูแลก็ถือว่าไม่มีความยุ่งยากมากนักค่ะ
ในทุกเช้าพี่กบและครอบครัวจะช่วยกันเก็บดอกขจรที่ออกช่อเรียงรายเต็มระแนง ดอกขจรในสวนแห่งนี้เป็นขจรพันดอก มีลักษณะดอกใหญ่ทนโรคแมลง ในเนื้อที่หนึ่งไร่ปลูกได้ตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ต้น แต่หากต้องการให้มีผลผลิตที่ดีแสงแดดส่องถึง พี่กบแนะนำว่าควรปลูกห่างกันเมตรคูณเมตร ใช้เวลาปลูกดูแลเพียง สามถึงสี่ เดือนก็เก็บดอกขายได้นานถึง สี่ ปีค่ะ ที่สำคัญเมื่อตัดแต่งกิ่งเป็นประจำ ยังมีดอกออกให้เก็บขายได้ทั้งปี และใช้เงินลงทุนไม่มาก
สำหรับผมที่ผมเลือกนะครับก็คือทุนมันต่ำอะครับการลงทุนเนี่ยต่ำมากและเอ่อในตลาดเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับครับผม
อย่างอย่างลงทุนหนึ่งไร่นี่ใช้งบประมาณเยอะไหม
อืมก็ประมาณสามหมื่นนะครับหนึ่งไร่แบบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ อ่าแต่สามหมื่นเนี่ยอยู่ได้สามปีสี่ปีเลยยังต่ำนะครับครับผม
หลังเก็บดอกขจรแล้วก็จะมานั่งคัดเลือกดอกที่บานและไม่ได้ขนาดออก โดยเนื้อที่หนึ่งไร่จะเก็บดอกขจรขายได้ถึงวันละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม มีแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน โดยเฉพาะหน้าฝนดอกขจรจะออกมาจำนวนมาก แม้ราคาไม่สูงเท่าหน้าหนาว แต่ก็ได้ผลผลิตตอบแทนไม่น้อยทีเดียวค่ะ
หน้าฝนเนี่ยต้นขจรชอบมากเลยครับก็ดกงามแต่ก็ข้อระวังก็คือพื้นที่ก็เอ่อน้ำเนี่ยอย่าขังต้องถ่ายน้ำออกครับผม
แล้ว ในส่วนของตลาดรับซื้อตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
อืมในตลาดเนี่ยฟางครับยังฟางมากนะครับเพราะทุกวันเนี้ยพื้นที่การปลูกเนี่ยมันน้อยลงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับครับก็อัตราการบริโภคคนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกวันครับผม
ราคาขายช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบถึงหกสิบบาทครับก็ถ้าเป็นช่วงเอ่อหน้าหนาวเนี่ยราคาหน้าไร่ก็ร้อยบวกเลยครับ
พี่กบยังแนะนำสำหรับคนที่สนใจลงทุนอย่างน้อยควรมีพื้นที่ปลูกประมาณ สอง ไร่ เพื่อหมุนเวียนเก็บผลผลิตและหาตลาดรองรับก่อนเริ่มปลูก
ก็ซาวน้ำ
ทั้งนี้ดอกขจรเป็นผักพื้นบ้านที่นิยมของผู้บริโภค มีคุณค่าวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ สามารถนำมาทำอาหารได้หลายเมนู ทั้งแกง ยำ เป็นผักต้ม หรือผักลวกจิ้มน้ำพริกเป็นต้นค่ะ ยนตาทีพอลเลอร์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน